ดีค่ะ ที่ดินโฉนดนะคะ 2 ไร่ 19 ตารางวานะคะ ที่ดินติดลำธารธรรมชาติเลยนะคะ พร้อมกับบ้านพักรีสอร์ทถึง 4 หลังกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ 4.5 ล้านบาทนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลนาดี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยู่ใกล้ใกล้กับตัวอำเภอนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ ฟังเสียงน้ำไหลเพลินๆนะคะ ทุกท่าน อากาศดีค่ะ พักผ่อนสบายเลยนะคะ เดิมแล้วนะคะ เป็นบ้านพักนะคะ ทุกคนบ้านพักส่วนตัวแต่ใครสนใจนะคะ เอาไปทำรีสอร์ทได้เลยนะคะ เพราะว่ามีบ้านถึง 4 หลังกันเลยทีเดียวนะคะ เจ้าของต้องเปลี่ยนผู้ดูแลใหม่นะคะ เพราะว่าเจ้าของดูแลไม่หมดนะคะ ทุกคนสนใจก็เข้าไปรับชมที่ดินกันก่อนได้นะคะ สวยมากเลยนะคะ กว้างๆนะคะ 4.5 ล้านบาทนะคะ ทุกคนพื้นที่ 2 ไร่ 19 ตารางวาค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ